สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทองก็อยู่ที่ สระแก้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเนาะ หนาวแรงหนาวแรง บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเนาะ คางจนสั่น ไปมื้อนี้เดี๋ยวทอง มื้อนี้ทองก็มา ต่อบัตรเนาะ อยู่ที่สระแก้ว ไปเดี๋ยวทองสิถ่ายบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ หนาวแรงอีหลี หนาวอีหลีว่ะ อัน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเลยนะ แบบ หนาวจนมือสั่นเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป เบิ่ง บรรยากาศกันเลยเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ แบบในการมา ต่อพาสปอร์ต คนหลายอีหลี มื้อนี้ทองก็ได้คิว ร้อยสองเนาะ ซึ่งเป็นคิวแบบ สุดท้ายเลยล่ะ ด้านหน้าก็จะมีขายเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ ข้างในก็จะมีขายแบบ พวกก๋วยเตี๋ยวอิหยัง คนมาต่อบัตรเขาก็จะไป นั่งกินข้าวนะ อยู่ ตรงโรงอาหารข้างหน้า อันนี้จะเป็นรถตู้ ที่ไปรับ คนมาต่อบัตรทั้งหมดเลยนะ อันนี้เป็น เป็นคนลาวทั้งหมดเลยนะ พวกรถตู้นี่ แล้วก็จะมีแบบ เวียดนามก็มีนะ ไปเดี๋ยวทองสิย่างเข้าไปข้างในเนาะ เยอะมากเลย ตอนนี้คนที่มาต่อบัตรก็หากินข้าวกินน้ำหยังก่อนเนาะ ท่าร้านเปิดเนาะ ร้านเปิดก็หกโมงเนาะ ร้านเปิดแล้วรถตู้เขาจะรับไปส่งอยู่ที่หน้าร้านเนาะ แล้วก็จะย่างเข้าไปจ้ำบัตรเนาะ ตอนนี้ก็ท่าไปก่อนเนาะ ท่าร้านเปิดเนาะ หกโมงเช้าเนาะ บางคนก็นั่งท่าเนาะ ปูสาดปูหยังนั่งท่า เมื่อยขี่รถเนาะ มีขายลอตเตอรี่ด้วย วันนี้คนเยอะมากเลยนะ แบบ เข้าไม่ได้ทางทางตัน นี่ก็จะ ก็จะประมาณนี้แหละ คนมาต่อบัตรเขาก็จะมานั่งกินข้าวตรงนี้นะแบบ กินข้าวแล้วก็รอ จนถึงหกโมงเช้า คนเยอะมากนะ อันนี้ก็จะมีไข่ลูกนะ ไข่ลูกร้อยหนึ่งไล่ ไล่สิบสองลูก ร้อยหนึ่งนะ ได้สิบสองลูก โห ถ้วยเต็มเลย ขายดีมากเลย ก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้ก็จะมีขายเสื้อผ้านะ บ่อนขายเครื่องก็สิประมาณนี้เนาะ ก็บ่หลายปานใดเนาะ ตอนนี้รถตู้ก็มาส่งอยู่ที่หน้าร้านเนาะ ไปเหลียวทองก็สิย่างเข้าไปเนาะ บ่อนนี้ก็สิมีรถไฟผ่านเนาะ บ่อนนี้ก็สิมีรางรถไฟเนาะ รถไฟก็จะวิ่งผ่านบ่อนนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างเข้าไปข้างในนี้เนาะ ข้างในนี้เขาบ่ให้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวทองก็สิตัดภาพไปเบื้องนั้นเนาะ ตอนนี้ทองก็มาข้ามมาเบื้องนี้แล้วเนาะ บ่อนนี้ก็จะเป็นทางข้ามลานเนาะ นัก นักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยก็สิผ่านบ่อนนี้เนาะ ผ่านบ่อนประตูนี่ล่ะ เดี๋ยวทองก็สิย่างอ้อมข้ามไปเบื้องนั้นเนาะ เพื่อเข้าไปแล้วก็จ้ำบัตรแล้วก็ออกไปเลยเนาะ บ่อนนี้ก็จะมีขาย ขายบุหรี่นะ บ่อนนี้จะซื้อได้คนละหนึ่งตุ๊ดเนาะ บุหรี่จะซื้อได้แค่หนึ่งตุ๊ดเนาะ ต่อคนเนาะ
เอาละซิมกินรถมาเอาซิมเลยมา
อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวนะที่ข้ามเข้ามาเที่ยวในไทยนะ เยอะมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่เนาะ ยังเดือนหนึ่งเดือนปลายเนาะ ก็สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะ คนก็เข้ามาเที่ยวไทยหลายอีหลีเนาะ ก็สิมาท่าอยู่นี่เนาะ เพื่อจ้ำบัตรแล้วก็เข้าไปในไทยเนาะ โอ้โห คนเยอะมากเลยนะวันนี้ เยอะมากเลยทุกคน ตรงนี้เต็มเลย แห่กันมาเยอะมากเลย โอ้โห ตรงนี้เต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะที่เข้ามาเที่ยวในไทยเนาะ แล้วก็จะมีคนลาวที่ไปต่อบัตรด้วย เยอะมากเลย โห มาเยอะขนาดนี้เลยเนาะ คนเยอะสุดๆเลยวันนี้ ท่องบ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้เนาะ มาแต่ละเทื่อก็บ่หลายปานนี้เนาะ บวกกับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเนาะ แล้วก็หลายอีหลีนักท่องเที่ยว โอ้ เต็มเลยนะ เป็นจั่งใดทุกคนหลายบ่ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไทยเนาะ มื้อหนึ่งนี่แบบหลายอีหลีนะต่อมื้อ มหาศาลเลยล่ะ แบบเงินเข้าประเทศมหาศาล สำหรับคลิปนี้ Thong ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Thong เพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไป เพื่อนๆหลายท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยว